สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะ วันนี้โมจะมากินนี่ค่ะ นี่นี่นี่สะดุ้งตับนะคะ โมไม่กล้ากินนะคะ ไม่กล้ากินตับอะไรนะเขาเรียกจุตับโมไม่กล้ากินทุกคนวันนี้โมก็เลยมาทำเป็นตับสะดุ้งนะคะ ตับนี้ก็เป็นตับกวางเรนเดียร์นั่นเองทุกคนนี่ ตับกวางเรนเดียร์เป็นเรนที่หวานแล้วก็อร่อยนะคะ ไม่คาวนะคะ ไม่เหม็นคาว นี่แบบโมทำแบบสะอาดสะอ้านเนาะแล้วก็เอาไปสะดุ้งอ่ะเอาไปใส่ในน้ำร้อนเนาะลวกแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ นี่วันนี้โมจะมากินให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆใจจริงอยากกินจุตับเนาะแต่ว่าไม่กล้านะคะ ใจไม่ถึงก็เลย เอาเป็นสะดุ้งตับแล้วกันมาทุกคน เดี๋ยว ก่อนกินนะคะ ขอกรึบนึงก่อน ล้างคอค่ะ น้ำองุ่นนะคะ ทุกคนเป็นน้ำองุ่นนะคะ มาจ้ะ ต่อไปได้กันเลยนะคะ อร่อยทุกคน มันหวานอะ ทำอย่างนี้นะคะ โมใส่อันนี้ด้วยอ่ะ ดีขมเหรอ ดีวัวขมขม แซ่บ ชิ้นที่สอง นี่ค่ะ ทุกคนมันหวานแบบ รสชาติแบบหวาน หวานอร่อย ชิ้นที่สาม นี่ชิ้นใหญ่มาก หั่นบางๆนะคะ จุ่มลงไปค่ะ แซ่บ <laughs> อร่อยมากๆ ค่ะ หวาน หมดแล้วจ้า วันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของโมนะคะ วันนี้โมก็มาทำนะคะ จุตับเรนเดียร์ <laughs> ไม่ใช่จุตับ สะดุ้งตับเรนเดียร์ให้เพื่อนๆ ดูนะคะ อย่าว่าโมนะ โมไม่กล้ากินจริงๆ นะคะ จุตับเนาะ โมก็เอาไปสะดุ้งก่อนเนาะ ให้มันสุกนะคะ โอเค วันนี้โมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมคลิปของแม่โมนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้นะคะ แม่โมนะคะ แล้วก็น้องฟิลิปนะคะ ฝากเพจนะคะ แม่ลูกเมืองหนาวนะคะ ในนอร์เวย์ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ